สาวหน้าหยิกฉันอยากจะได้อันนี้แหละเป็นนิสัยของฉัน
เอาอีก
แต่หน้าเวทีที่นี่เท่านั้นหลังลงเจอฉันแล้วก็จะฉีกจะฉีก
สาวคนไหนทำให้ไหลลงตลกคนไหนทำให้ไหลลง
ติดต่อหลังลงได้อีกได้อีกกว่านี้
อ้าว ตายซะเลยมั้งน่ะ ตายไหม
ไอ้เขาชอบไงเห็นมึงกับกูตาย
เออ
กูปรบมือกันใหญ่เลย
ยี่สิบเอ็ดธันวานะครับวันเกิดน้องเบล แสดงอยู่ที่วัดบางพึ่งตำบลมหาขออำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
เดี๋ยวใจเย็น มึงอย่า
ยอมไปดู
อย่ารีบมากเดี๋ยวเดี๋ยวลนจะรีบไปไหนแล้วพวกคุณ ลิเกก็เลิกเที่ยงคืนครึ่ง ที่เราออกจะตีมึงเว้งมึงเว้งมึงเว้ง
อืม
เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปรอแม่กูก่อน
เอาแม่ไปไหนอ่ะ
กูบอกแม่เล่นวัดใหม่ลำนกแขวก
เออ
แม่กูไปวัดใหม่ลำนกฮูกจะเจอไหม มันมีไหมนกฮูกเนี่ย
ตาโตเหมือนกัน
อ่า แล้วก่อนเนี่ยหวานหวาน
หวานหวาน
เออ
อย่าสูบบุหรี่นะครับขอร้อง
ไม่ใช่ ไดไอไดไอ อาตั้งท่ารับสวยๆ
เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิก
อ่า
เอาเอา หวานหวานเลยปีพาดขอหวานหวาน
มึงตื่นยังเนี่ย
กูหลับเล่นลิเกได้ไงหน้าหมา ไม่เคยอ่อนโยนโจรชัพยาแต่มีหน้าตา ลุกลิก
เหี้ยตกใจ
ลุกลิกลิ้นตลก อีกทั้งเชิงก็แผ่วพอง ทั้งเพลงกระบี่ตีกระบองหากผมยังรู้จักช่องมาลบ
รู้จักหลบแล้วก็เป็นปีกแม่รู้จักหลีกแล้วก็เป็นทางรู้จักทางก็เป็นทางแต่พอรับหลังผมก็ขยิกขยิก
ผมชอบแต่สาวสมัยใหม่ ที่แม่ชอบใส่ละพลาสติก
เอวไหวป่ะ
เอาพลาสติกมาทำกระโปรงแถมเขียนคิ้วโกงด้วยดินสอแม่ช่างพันหน้าเสียจนละออแม่ช่างช้อนหรอกหน้าหยิกหน้าหยิก
ไอ้สาวหน้าหยิกฉันอยากจะได้อันนี้แหละเป็นนิสัยของฉัน
เอาอีก
แต่หน้าเวทีที่นี่เท่านั้นหลังลงเจอฉันแล้วก็จะฉีกจะฉีก
สาวคนไหนทำให้ไหลลงตลกคนไหนทำให้ไหลลง
ติดต่อหลังลงได้อีกได้อีกกว่านี้
อ้าว ตายซะเลยมั้งน่ะ ตายไหม
ไอ้เขาชอบไงเห็นมึงกับกูตาย
เออ
กูปรบมือกันใหญ่เลย
ได้แล้ว
ชื่ออะไรเรื่องเนี้ย
ดุ้น
สั้นดีเนาะ
อ้าวกูชื่อดุ้นไง
เราชื่อดำ
เป็นพี่น้องกัน
เราสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องแต่คนละพ่อคนละแม่
อืม
คือนับถือกันน่ะเป็นพี่น้อง
นับถือ
อยู่ในซ่องโจรพอโจรเนี่ยเขาเก็บเรามาเลี้ยงเขาไว้พ่อแม่แล้วก็ไม่มี
ใช่
ว่าแต่แปลกเนาะลิเกออกมาเล่น พ่อแม่ตายมั่งอะไรมั่ง
เออ
ไปแช่งพ่อแม่ตายจะเจริญได้ยังไง
มันไม่ดี มันเป็นไม่ดีอ่ะ
มันไม่ดีพ่อแม่เขาเป็นผู้สร้างเราเราต้องหนุนเขา
เออ
ช่วยบูชาเขา
ใช่
อย่าไปเล่นนะพ่อแม่ตายไม่ดีแล้ว
อืม
กูไอ้ดำพ่อแม่ตาย
ได้ ในเรื่อง
ในเรื่องตาย
อืม
แต่ว่าเราสองคนนี่
แต่ถึงพ่อแม่มึงจะตายแล้ว
เออ
แต่พ่อแม่กูก็ไม่อยู่เหมือนกัน
ไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ตายแต่ไม่หายใจ
ท่านก็ตายแล้วโจรเลยเก็บเรามาเลี้ยง
เราสองคนเนี่ยไม่ใช่พี่ลงท้องไม่ใช่น้องลงไส้นะเว้ยดุ้น
เราเลยรักกัน
แต่เราก็รักกันเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กยันโต
ใช่
แต่มึงต้องสัญญากับกูนะเราเนี่ยเป็นโจรเพื่อน
เออ
ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่าเราจะตายเนี่ยมึงกับกูต้องตายพร้อมกันนะ
เฮ้ย ดำ ทำไมดำพูดอย่างนั้นล่ะเพื่อน
มันเป็นเรื่องธรรมดาดุ้นคนเราเกิดมาก็ต้องตายกันทุกคนนะ
เราจะออกปล้นกันอยู่แล้ว พูดแบบนี้เป็นลางไม่ดีนะเพื่อนนะ
มึงเสียงหล่อทำไมเนี่ยกูไปรับตังค์ก่อนรอแป๊บนึง
รักกูจังเลยรับรางวัลคนเดียวไอ้นามึน
มึงหาที่แฟนคลับมาไม่ใช่ไงเรานู่นนู่นมาแล้วนู่น
รักกูจังเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ไป ออกปล้นดีกว่า
เออ
น้องเต๋าด้านนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ สำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับธันวาคมนะครับวันเกิดน้องเบล
ครับ ครับ
มีโอกาสนะครับก็ไปเที่ยวกันที่วัด
เฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานเว้นไปอยุธยาเมื่อวานเว้นไปอยุธยาสาวๆเดินมาถามเบลบ้าใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานไปเที่ยวพะเยา
ทำไมวะเนี่ย
เมื่อวานไปเที่ยวพะเยาสาวๆเขาเดาบอกน้องเต่าใช่ไหมเนี่ย
อาจารย์จะหนุ่มฟอหล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานเว้นไปเมืองชน
ไปเมืองชน
เมื่อวานเว้นไปเมืองชนสาวๆน้อง
ถามหมดถามว่าคนหรือเหี้ย
อ้าวไม่ชอบลุงคนนั้น
อย่ามาชอบเลย
และแล้วทั้งสองก็แยกกันไปครับ รถทะเบียนสอง